ธุรกิจธุรกิจ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
จบแล้วนะคะ เอาไงดีอะ
เกือบจะไม่จบ
เอาไงดีอะ
ยอยอมองไม่
เอาแบบไหนก็ได้ใช่ไหม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
เอาต่อไปเป็นการเลือกติ๊กเกอร์ครับใครตรงใจ อะไรโดนใจมากที่สุดบอกสิ
จบสักที
จบด้วยไสยศาสตร์
ถ่ายแล้ว
ไอ้ยะแม่งจบจนได้
อันนั้นยังเลือกไม่ถูกใจนะคะ
คอหักไปแล้ว
นี่นี่พูดต้องเดือนนี้ แต่งปีจบปีนี้แต่งปีหน้า แต่งปีนี้
ตั้งแต่อันแรกแรก
อันนี้มันแต่งปีหน้านะแต่งปีนี้ตอนแหลก็จบค่ะ
อย่างนี้กูก็
ปีนี้ไงจบ ได้
ดีใจเว้ยเอานี่แหละ เพราะว่ากูดีใจมากเลยที่กูจบ
อ้าว
การเล่าทำลาย
ทำกันเองซะแล้ว นี่คือหลักฐาน
เขาไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งนะถ่าย อ่ะเร็ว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 
เอาเร็วเร็วเร็ว
อันนี้ถ่ายหรืออัด
อัดวิดีโออัดวิดีโออัดวิดีโอ แล้วแล้วจบนี่เป็นยังไงบอกสิ
ก็จบอะค่ะถึงจะแหล่แต่ก็จบอะค่ะ
เออ
ผมผมผม จบสักทีดีใจเว้ย
เอา
อธิบายหน่อย
อธิบายด้วยเหรอ
เอออธิบายเลยอธิบายเลย
ทีดีใจเว้ยจากที่อาจจะเรียนไม่จบในในสี่ปีแต่ผมก็จบครับผม
เออ
พอแล้ว
อันนี้ละนี่เลยนะ
อันนี้ของผมเหรอครับจบปีนี้แต่ปีหน้าก็คือต้องสร้างครอบครัว
อ้าวเจ้าสาวอยู่ไหนล่ะ
สาวไม่มากำลังคลอดอยู่
ไม่สวยไม่เลิศไม่จบอะค่ะ
ไปต่อ